เอาขาเหวี่ยงขาแกไปหลังได้ไหมพี่ ให้ให้พวกนั้นช่วยเอาขาเหวี่ยงหลังไปได้ไหม ตรงนี้มันก็ออกลำบากอ่ะพี่
โอ้ยไอ้ ออกมาได้แล้วครับออกมาได้แล้ว
เว้ยปากกาเอาไอ้นู่นไหนเนี่ยเดินตาย ดูแป๊บปากกาเดินตายครับ ตรงกลางดีแป๊บกันนะ
อืมติดนัก อันปลำกันเป็นแก่ครึ่งชั่วโมงแล้วถึงผมตัวให้ผมว่ามาช่วย ได้ครับ
เดี๋ยวไปไหนว่าอย่าดิ้นดิอย่าดิ้นนะ บอกออกมาเดี๋ยวจะดิ้นนู่น มันไม่ใช่ออกมา อย่าดิ้นพ่ออย่าดิ้นว่านักกล้าตา
เมาเมา